สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์พาเลาะตลาดนิคมบางปูค่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวโทรหามันดิ แป๊บนึงพี่
ก็จะพามาร้านของ
ลูกตัง
คุณพี่เขานะคะ ชื่อร้านพ่อครัววงเหล้านะคะ มีผัดเผ็ดปลาไหลไก่กบนกหนูนานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ
อยู่นี่ป่ะ
ก็เป็นอาหารป่านะคะ
ได้180
เป็นอาหารป่าบ้านๆนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นเมนู นี่น่าจะเป็นปลาไหลนะคะ
จ้าปลาไหล
มีปลาไหล อันนี้อะไรคะ
หมูป่า
ว้าว มีหมูป่าด้วยค่ะ อันนี้หมูป่านะคะ แล้วก็อันนี้
นกกระทา
เป็นนกกระทานะคะ ทุกอย่างจะแซ่บๆหมดเลยค่ะ เป็นอาหารป่านะคะ
เป็นก
เมนูนี้อะไรคะ
บค่ะ
กบนะคะ แล้วก็มีแกงไก่
เป็นไก่บ้าน
อันนี้เป็นไก่บ้านนะคะ เป็นไก่บ้านค่ะ ก็จะขายอยู่ 3 4 5 เมนูค่ะ 5 เมนูนะคะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ เป็นอาหารป่าบ้านๆค่ะ นี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานค่ะ
ขายพริกแกงไหมพริกแกงตำเองนะพี่รู้จัก
มีพริกแกงตำเองด้วยนะคะ อยู่ทางด้านหลัง นู่นนะคะ ขอโชว์หน่อยค่ะ นี่นะคะ เป็นพริกแกงบ้านๆนะคะ ที่ตำเองนะคะ โอ้แซ่บๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นนี่นะคะ ก็คือทำร้อนๆออกจากกระทะใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็คือนี่นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ ใส่ถาดนะคะ เตรียมไว้รอลูกค้านะคะ ก็มาทำกันใหม่ๆสดๆที่ตลาดเลยนะคะ นี่ก็จัดใส่ถุงไว้นะคะ
โปรโมทร้านให้แม่ไง
รอลูกค้าค่ะ เห็นทุกเมนูแซ่บหมดเลยนะคะ 5 อย่างนะคะ
บางทีก็จะมีหนูนา
บางทีจะมีหนูนานะคะ เป็นช่วงที่หนูนาแบบว่ามี
คือ ถ้าเกิดกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดกลับบ้านต่างจังหวัดก็จะเอาหนูนามาด้วยนะคะ
จะเอามา
นี่นะคะ เห็นก็แซ่บๆค่ะ แซ่บๆเผ็ดๆทุกเมนูค่ะ อ๋อขอถามเรื่องราคานิดนึงค่ะ
ก็จะมีไก่40นะคะ
ไก่40
50กบนก50
กบกับนก50 บาท
ป้าปลาไหล60
หมูป่าแล้วก็ปลาไหล60 บาทนะคะ อันนี้หมูป่าแล้วปลาไหลแล้วก็หมูป่านี้60ค่ะ อันนี้นกนะคะ นกกับกบ50ค่ะ แล้วอันนี้ไก่40นะคะอันนี้ไก่40ค่ะ ราคาก็ไล่ไปตามนี้เลยนะคะ นี่น่าสนใจค่ะ เมนูสำหรับ <laughs> วงเหล้านะคะ ร้านพ่อครัววงเหล้านะคะ มีป้ายอยู่ทางด้านบนนู้นนะคะ เดี๋ยวจะส่องป้ายให้ดูนะคะ ลูกค้าเข้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเลี้ยงลูกค้านิดนึงค่ะ ก็คือนี่นะคะ ป้ายขอโทษนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ร้านพ่อครัววงเหล้านะคะ ก็จะมาขายอยู่ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ขายทุกวันใช่ไหมคะ มีขายทุกวันนะคะ ก็เป็นเมนูวงเหล้านะคะ แซ่บๆค่ะ เป็นอาหารป่านะคะ อาหารบ้านๆเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกับโฟนโฟนใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ